สวัสดีครับทุกท่าน ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับที่ ID ADUL 8989ครับ เบอร์โทรก็ 0982709093 นะครับ หรือจะสแกน QR Code ID Line ผมที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยนะครับ สแกนเข้ามาได้เลยนะครับ ID ผม เข้ามาทักทายพูดคุยติชมแนะนำกันได้ด้วยความยินดีครับ ยินดีรับฟังครับ ส่วนท่านใดชมแล้วภาพเบลอ ภาพไม่ชัด อยากได้หลายๆมุมหลายๆด้านทักมานะครับ ผมจะถ่ายส่งไปให้ท่านชมเพื่อพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเช่าหาบูชากันนะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 105 แล้วครับ 105 แล้วนะครับ มี 28 องค์ 28 รายการ รายการละ 200 บาทเหมือนเดิมครับผม ก่อนจะไปชมรายการแรกวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณว่าคลิปผมได้ลงแล้ว เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรายการที่ดี รายการที่สวย รายการที่ท่านชื่นชอบนะครับ และเป็นการให้กำลังใจผมในการทำงานด้วยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ไปรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับ ไปรายการแรกเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ ครับ รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 ครับ เหรียญที่ระลึกเดิมๆที่สวยเลยครับ ท่านใดสะสมอยู่เชิญครับ นี่ครับ ครับ ออกปี 36 ครับ 2536 ครับ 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 เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ เหรียญที่สองครับ รายการที่สองก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 5 กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ครับ เป็นองค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ มีสองเหรียญเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย โอ้ เหมือนกันครับ มีสองเหรียญครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับ ปี 36 มีสองเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง ชมพร้อมกันสองเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญที่ระลึกครับ นี่ครับ มีสองเหรียญครับ นี่ครับด้านหลังเหมือนกันเลยครับสองเหรียญเป็น เหรียญที่ระลึกนะครับ มาแล้วครับรายการที่3สมเด็จครับเนื้อหนึกๆนุ่มๆแน่นๆนี่ครับ นี่ครับ บางขุนพรหมหรือว่า วัดระฆังเอ่ยครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้าง นี่ครับ ครับ มาแล้วครับ พระบ้านเกิดหลวงพ่อเงินโอ้โหองค์นี้สวยงามเลยครับ ครับ พ่องเงินพิมพ์นิยม แบบนี้น่าจะพิมพ์นิยมครับ สวยๆเลยครับ ครับ สวยไหมครับสวยทักมาครับถูกใจทักมาครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาครับ องค์นี้เนื้อออกเขียวๆผมไม่ทราบที่นะครับ เนื้อออกสีเขียวๆเนื้อหาเก่าพอสมควรเลยครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ เนื้อพระสีเขียวเป็นเนื้อผงสีเขียวครับ องค์เล็กขนาดนี้ครับประมาณนี้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ หูเหรียญปลิ้นแบบนี้ครับ รายการต่อไปพระกรุ หลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตครับ ไม่ทราบว่าบางกระทิงหรือชีปะขาวนะครับ ผมก็แยกไม่เป็นครับ ทราบว่าเป็นหลวงพ่อโต พิมพ์ทรงยังสวยงามอยู่เลยครับ ครับ พระสมบูรณ์เลยนะครับ เนื้อเก่าๆครับ มาอีกองค์แล้วครับ มาอีกองค์แล้วครับ หลวงพ่อเงินครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่าเราค่อยๆไล่ดูนะขอบครับ ด้านหลังครับขอบอีกด้าน น่าจะพิมพ์ขี้ตานะครับ นะครับ ชอบทักมาครับ ต่อไป พระวัดปากน้ำ อันนี้มีรอยลานเลยนะครับโอ้ถ้าไม่มีรอยลานนี่สวย สมบูรณ์เลยครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีรอยลานนี่ค่อนข้าง แพงเลยนะครับตรงนี้ ชื่อรุ่นผมจำไม่ได้ครับ ชื่อรุ่นผมจำไม่ได้ครับมีพอสำเภานี่แหละครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วครับ ครับ สมเด็จมาอีกองค์แล้วครับ สมเด็จมาอีกองค์แล้วครับท่าน ครับ พิมพ์ทรงอย่างนี้เนื้อหาอย่างนี้เลยครับ ครับผมก็เก็บที่ผมชอบนะครับ เอาที่แค่ชอบครับ นะครับ ใครชอบเหมือนกันทักมาครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับ รูปทรงแบบนี้ครับ พระปิดตาครับ ครับมีคราบลักหลุดล่อน พอสมควร สภาพใช้แต่องค์พระก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ พระปิดตาครับ ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ เหลืองอลามมาเลยครับ ปีไหนเอ่ยครับ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเงิน2515ครับ อันนี้ไม่ทราบออกวัดไหนนะครับ15ก็ตามที่ เขาว่ากันมาก็หลายวัดนะครับ มานางพญาพิษณุโลกมั่งครับ อันนี้สองสีครับ เขียวคาบแดงครับ ครับ ขอบข้างครับ ขอบตัดครับ ด้านหลังแบบนี้ครับ นางพญาครับ รายการต่อไปพระ ผงจันลอยครับ ครับทราบแต่เป็นพระผงจันลอยแต่ว่า ไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังมียันแบบนี้ครับ ดูยันไม่เป็นครับผม แต่เนื้อหาเก่าเลยครับอันนี้เก่า เก่าเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับนะครับ มาอีกองค์แล้วครับสมเด็จครับ แบบนี้ครับมีเส้นแซมเห็นเส้นแซมอยู่นะครับ ท่านใดชอบแบบนี้ทักมาครับ ด้านหลังครับ ครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะครับ แบบนี้เลยครับเนื้อโลหะ อันนี้หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อโลหะ ครับ แต่ผมดูโลหะไม่ออกว่าเป็นโลหะอะไรนะครับ อย่าง ตามที่ผมเรียนครับผมไม่ใช่เซียนครับ ผมเล่นแค่ชอบครับ เล่นแค่ชอบ ครับ ซึ่งหลวงปู่ทวดก็เป็นพระที่ผมชื่นชอบนะครับ เนี่ยเป็นการส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัว อันนี้เป็นยอดธงครับเนื้อโลหะแบบนี้ครับ ไม่ทราบที่ไหนนะครับ พระยอดธงครับ ท่านใดทราบมีมุมมีทางมาจัดไปเลยครับ200เท่านั้นครับ องค์ต่อไปสมเด็จปลกโพอยู่ในกรอบสเตนเลสพร้อมห้อยคอบูชาได้ทันทีครับ พระยังสวยสมบูรณ์ อยู่เลยนะครับดูนะครับ อันนี้ที่ไหนเอ่ยครับด้านหลังอ้าวด้านหลังไม่มีอะไรบอกครับ นี่ครับด้านหลังเป็นเรียบๆแบบนี้เลยครับท่านใดรู้จักว่าคุณ มีมุมมีทางก็ จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยทักมาเลยครับ ต่อไปนางพญา เนื้อออกดำนะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสครับ พร้อมห้อยคอบูชาครับ ครับ ด้านหลังมีเหมือนปั๊มตาอะไรสักอย่างครับ ครับ ต่อไปเป็นชินราชใบเสมาครับ ชินราชใบเสมาครับฐานสูงครับ ครับ เนื้อดำๆเก่าๆเลยครับ ครับ ต่อไปชินราช ใบเสมาแต่เป็นเนื้อดินครับ ครับเป็นเนื้อดินให้ท่านดู ค่า ความเก่าครับนะครับ ครับ มีสององค์นะครับใบเสมาเนื้อดินกับเนื้อชินครับ มาอีกองค์แล้วครับหลวงพ่อเงินครับ ออกที่ไหนเอ่ยครับอย่างนี้ครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินวัด บ้านนาป่ะครับเนี่ย วัดบ้านนาสำงามป่ะครับ นี่ครับเขียนว่าวัดบ้านนาครับออกวัดบ้านนาสำงาม จังหวัดพิจิตรครับนี่ครับ เนื้อเก่าพอสมควรนะครับน่าจะลึกอยู่พอสมควรครับ ต่อไปหลวงปู่ทวดเม็ดแตงครับ อยู่ในกรอบ เลี่ยมพลาสติกพร้อมห้อยคอบูชาได้ทันทีครับ คุ้มค่าครับค่าเลี่ยมเดี๋ยวนี้ก็ ต่ำๆก็100แล้วนะครับ ครับ นี่ครับ แถมฟรีค่าส่งอีกครับ ชอบทักมาครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาครับ ครับเนื้อมันๆนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เขียนว่าวัดห้วยจระเข้ครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญครับ เหรียญอะไรเอ่ยครับ ภาพนี้อีกแล้วครับ ขออภัยนะครับ ภาพ มืดอีกแล้วครับ สงสัยโทรศัพท์จะปรับเป็นมืดอีกแล้วครับ ท่านใดอยากได้ภาพ ชัดๆหลายๆมุมทักมาได้เลยครับยินดีไม่เช่าหาไม่ว่ากันนะครับ อยากจะให้ท่านได้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเช่าหาบูชากันครับ นี่ครับ โอ้ปี15เลยครับ นี่ครับปี15ครับ ครับท่านใด รู้จักท่านใดสะสมอยู่เชิญครับ มีหลวงพ่อเงินมาฝากอีกหนึ่งองค์ก่อนจากกันไปครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับภาพไม่ สงสัยโทรศัพท์จะปรับ แสงอัตโนมัติอีกแล้วครับ ผมก็ยังไม่ชำนาญเลยครับเพิ่งได้มาไม่กี่วันครับ พ่อเงินนะครับ แบบนี้เลยครับตามภาพเลยครับ รายการต่อไปอยู่ในกล่องครับ โครงการหลวง พระสมเด็จจิตรลดาโครงการหลวงพร้อมกล่องเดิมๆมาเลยครับ แบบนี้ครับองค์พระอยู่ในกล่องผมไม่แกะนะครับแต่ท่านใดอยาก ชมภาพด้านหลังทักมาครับผมจะแกะถ่ายให้ครับ กลัวพระจะชำรุดครับเป็นเนื้อผง จิตรลดาโครงการหลวงนะครับ นอนกล่องพร้อมกล่องมาเลยครับ องค์สุดท้ายผมลืมนั่นไป เอาองค์สุดท้ายเป็นอะไรดีครับ เอาลององค์นี้สิครับเผื่อมีท่านสนใจนี่ครับ นี่ครับ ตามภาพเลยนะครับแบบนี้ครับพร้อมกรอบสเตนเลสครับ องค์สุดท้ายรายการปิดท้ายวันนี้เป็นพระนี่ครับแบบนี้ครับ พระอะไรเอ่ยครับ อะไรวัดโพสักอย่างนี่แหละครับ อะไรวัดโพสักอย่างผมจำไม่ได้ครับ เป็นว่าแบบนี้ครับตามภาพแบบนี้ครับ องค์พระสมบูรณ์มีความเก่าเลยนะครับ ครบทั้ง28องค์28รายการแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักทายเข้ามาตามช่องทางติดต่อที่หน้าจอได้เลยนะครับ ADUL 8989โทร 0982709093 หรือจะสแกน QR Code ID Line ผม ที่หน้าจอนี่นะครับ สแกนเข้ามาทักทายพูดคุยติชม กันได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากได้ภาพช้า ชัดๆ ชมในคลิปแสงน้อย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเนื่องจากผม ไม่ค่อยทันสมัยครับ ปรับแต่งไม่ค่อยเป็น ทักมานะครับ ผมจะถ่ายหลายๆมุมชัดๆ ส่งไปท่านพิจารณาก่อนเช่าหาบูชากันนะครับ เพื่อให้ท่านจะได้มีเวลาพิจารณาดีๆ พิจารณานานๆ ก่อนที่จะเช่าหาบูชากันนะครับ ส่วน ท่านใด อยากจะให้ผมหาพระอะไรก็ทักได้เลยนะครับถ้าผมจะยินดีค้นหาให้ครับ ถ้ามีจะส่งไปให้ท่านชมครับ วันนี้ ขออนุญาต ล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนล่ำลากันฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณว่า คลิปผมได้ลงแล้วนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรายการดีๆรายการสวยๆรายการที่ท่านชื่นชอบนะครับ และเป็นการให้กำลังใจผมในการทำงานด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อากาศหนาวเย็นรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพ แข็งแรงร่ำรวยปลอดภัยเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ